สวัสดีครับเรื่องราวของยูเครนตอนนี้ต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยรุกคืบได้มากขึ้นทางภาคตะวันออกแต่ก็ยังอยู่ในเขตของแคว้นโดเนตสยังไม่ได้ไปไกลกว่าพื้นที่นี้และตอนนี้รัสเซียโจมตีเมืองคาคีฟจุดประสงค์ก็คือต้องการพื้นที่เมืองคาคีฟบางส่วนเอามาทำเป็นกันชนนะครับภาพรวมรัสเซียก็ยังยึดพื้นที่ทั้งหมดในสี่แคว้นอย่างลูฮันส์โดเนตสซาปอริเซียและก็เคอร์ซอนยังไม่ได้ทั้งหมดรัสเซียก็ต้องเร่งมือในช่วงนี้ส่วนทางด้านยูเครนก็พยายามสู้แม้ว่างบจากสหรัฐอเมริกายังไม่ผ่านการพิจารณาแต่ว่ายูเครนก็มีข่าวดีอยู่บ้างนะครับเมื่อเนโต้ประกาศช่วยเหลือยูเครนในระยะยาวเป็นเงินถึงสี่ล้านล้านบาทแต่ว่ารายละเอียดยังไม่แน่ชัดว่าจะช่วยแบบใดเบื้องต้นตอนนี้ยูเครนเนี่ยมีความหวังจากกระสุนหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่ประเทศในยุโรปกำลังส่งมาให้กับยูเครนก็เพื่อต่อต้านการบุกของรัสเซียนะครับและความหวังอีกอย่างก็คือเครื่องบิน f16 อย่างน้อยก็ยังมีความหวัง แต่สิ่งที่ยูเครนต้องการอีกอย่างก็คือระบบป้องกันดูเหมือนตอนนี้ยูเครนเหลือน้อยแต่ก็ยังดีนะครับที่รัสเซียเนี่ยไม่มีขีปนาวุธมาโจมตียูเครนมากมายนักก็ยังพอต้านได้ในช่วงนี้แม้กองเชียร์รัสเซียจะเสียงดังดีใจเมื่อมองว่ารัสเซียนี้ได้เปรียบแต่ถ้ามองในภาพรวมแล้วรัสเซียก็ยังต้องสู้กับยูเครนนี้อีกนานสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้คือระบบป้องกันของยูเครนนี่เหลือน้อยรัสเซียนี้เริ่มกลับมาใช้เครื่องบินนี้มากขึ้นเพราะถ้าโจมตีทางอากาศได้รัสเซียก็จะได้เปรียบทางยุทธวิธีซึ่งรัสเซียก็พยายามใช้เครื่องบินมาโดยตลอดตอนนี้รัสเซียเนี่ยผลิตอาวุธเพื่อโจมตียูเครนจากทางอากาศนี่มากมายและสิ่งที่จะนำมันขึ้นไปก็คือเครื่องบินล่าสุดนะครับรัสเซียก็สร้างโอเต็บห้าร้อยเป็นอาวุธเทอร์โมแบริกที่ปล่อยจากทางอากาศแน่นอนว่ารัสเซียหวังใช้ su สามสิบสี่ ซึ่ง su สามสิบสี่ สามารถบรรทุกโอเต็บห้าร้อยได้ถึงสี่ลูกเป็นความหวังของรัสเซียแม้ su สามสิบสี่ จะมีการสูญเสียในยูเครนนี่จำนวนมากแต่ว่าตอนนี้รัสเซียมีแค่นี้จริงๆในการโจมตีภาคพื้นนะครับเพราะว่า su สามสิบสี่ เก่งสุดแล้วในรัสเซียในตอนนี้ หลายคนคิดถึง su สามสิบ เหมือนที่แอดมินเคยอธิบายไป su สามสิบ มีปัญหานี้หลายอย่างทั้งเครื่องยนต์และก็ระบบทำให้รัสเซียไม่กล้าใช้ su สามสิบ มากนักในยูเครนลองมาแล้วร่วงมาแล้วละครับเอาจริงตอนนี้รัสเซียเนี่ยต้องการหาทางแก้ไขเรื่องเครื่องบินนี้แบบด่วนเพราะว่ารู้ปัญหาแล้ว su ห้าสิบเจ็ด ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ายังพัฒนาไม่เสร็จนะครับ su เจ็ดสิบห้า เช็คเมตอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ายังไม่ได้สร้างมีแค่ mock up มาโชว์นี้เท่านั้นและทั้ง su ห้าสิบเจ็ด แล้วก็เจ็ดสิบห้า ไม่เหมาะในการใช้งานในยูเครนรัสเซียนี้ต้องการเครื่องบินโจมตีภาคพื้นที่มีความเร็วและก็ความคล่องกว่า su สามสิบสี่ รัสเซียต้องการตอนนี้จะให้ไปออกแบบใหม่ใช้เวลานานนะครับอันนี้สื่อของรัสเซียนี่รายงานว่ารัสเซียเตรียมพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีพื้นฐานมาจากเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง mig-23 หรือว่า mig-27 มันเหมือนการถอยหลังเข้าคลองแต่ว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วของรัสเซียแบบมีอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากและ mig-23 นี่เป็นอย่างไรหลายคนนี่อยากรู้ที่มาที่ไปของ mig-23 ก็น่าสนใจนะครับ ต้องย้อนกลับไปในสงครามเวียดนามตอนนั้น mig-21 สู้กับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาได้แบบสูสี f-4 phantom เสียเปรียบ mig-21 เรื่องความเร็วสหรัฐอเมริกาแก้เกมแล้วครับด้วยการสร้าง f-5 ที่เล็กและก็เร็วขึ้นมาต่อมาสหรัฐอเมริกาสร้าง f-5 Tiger ทู ขึ้นมาอีกอันนี้ก็เพื่อสู้กับ mig-21 ในเวียดนามแต่ว่าสงครามนี้ยุติไปก่อนและแล้วโซเวียตนะครับก็ได้ f-5 Tiger ทู ตัวเป็นๆไปจากเวียดนามใต้โซเวียตเอาไปศึกษาและก็ชอบ f-5 Tiger ทู มากโซเวียตสร้างเครื่องบินเพื่อเอาชนะ f-5 Tiger ทู และก็ได้ mig-23 แล้วครับส่วนทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยรู้ว่าโซเวียตได้ f-5 ไปแกะดูแล้วก็ไม่พัฒนาต่อทำให้เครื่องบินตระกูล f-5 ไม่ได้ไปต่อรวมถึง เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark อันนี้ก็ต้องจบโครงการนี้ไปด้วยสหรัฐอเมริกาไป f-16 เลยนะครับและ f-16 มันล้ำสมัยมากในตอนนั้นทำให้ mig-23 ของโซเวียตนี่ตกรุ่นทันทีนั่นคือจุดจบของมิกสำหรับเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวโซเวียตนี่ไป su-27 ส่วนมิกก็มาสร้าง mig-29 เพื่อเอาชนะ f-16 นะครับ mig-23 ถูกขายให้กับอินเดียนำมาผลิตเป็น mig-27 เพื่อเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นจุดเด่นก็คือปีกที่กางได้พับได้กางออกเมื่อความเร็วต่ำเพื่อเพิ่มแรงยกหุบปีกแนบกับลำตัวเมื่อบินด้วยความเร็วเหมือนกับทอมแคทและก็พานาเวียทอร์นาโดนั่นแหละครับ mig-23 มีความเร็วสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยการบิน หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรแน่นอนว่าปัญหาคือระบบการทำงานที่ซับซ้อนค่าดูแลแพงติดอาวุธได้น้อยเพราะว่าปีกติดอาวุธไม่ได้นะครับเอาไว้พับเข้าพับออกต้องติดอาวุธที่ลำตัวเครื่องแล้วรัสเซียต้องการอะไรจาก mig-23 ถึงขั้นจะสร้างมันขึ้นมาใหม่มันก็คือความเร็วมันเร็วกว่าคล่องกว่า su-34 เล็กกว่าเร็วกว่ารัสเซียคงหวังให้ mig-23 เนี่ยหลุดจากระบบป้องกันของยูเครนเข้าไปโจมตีด้วยความเร็วหวังเอาชนะด้วยความเร็วนะครับในทางทฤษฎีมันก็น่าสนใจแต่ว่าในทางปฏิบัติต้องดูกันอีกทีแอดมินคิดว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยต้องหวังพึ่งพาเทคโนโลยีเก่าๆเพราะเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีใหม่นะครับแต่ถ้ารัสเซียสร้างเครื่องบินใหม่จากแบบของ mig-23 อันนี้ก็ต้องฝึกนักบินใหม่เพราะว่านักบินเก่าๆของ mig-23 เนี่ยไม่น่าจะเหลืออยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ไม่ง่ายแน่ต้องรอดูกันต่อไป